สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 15 เดือนพฤศจิกายนนะเบนมาแจ้ง Dr.JiLL Serum บริษัทผลิตล็อตใหม่มาแล้วนะเบนมาแจ้งโปร รอบนี้เบนจะจัดโปรเซ็ตคู่พิเศษเพียง 1,111 บาทจะส่งฟรีบวกของแถม 3 ชิ้นฟรีให้กับลูกค้าในไลน์นะคะ ในรอบพิเศษรอบนี้แล้วก็เป็นโปรจัดส่งฟรีนะ ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำกันนะคะ บางทีที่อุดหนุนอะแล้วลูกค้าเก็บไปได้เพราะเป็นสินค้าผลิตปี 2025 กว่าจะหมดอายุปี 2028 ที่สำคัญของแท้ ปกติอะช่วงเดือน 11 เดือน 12อะลูกค้าสังเกตที่เคยเป็นประจำอะลูกค้าจะรู้สึกมันจะเป็นแพ็กเกจแพ็คคู่ใช่ไหมคะเบนว่ารอบนี้มันคุ้มมากตรงที่อะไรรู้ไหมมันเป็นแพ็กเกจปกติเลยอะแต่มาทำโปรถูกอะค่ะ แล้วเบนช่วยลดเพิ่มอะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอะส่วนต่างมันสูงนะคะ ลูกค้าปกติโปรอะ1ขวดหรือ1กระปุกอะมัน990นะคะรอบนี้เป็นให้1ขวด650บาท แต่ถ้า2ขวดอยู่ที่ 1,111 บาทจะส่งฟรีบวกของแถม3ชิ้นจำกัดจำนวนรอบนี้นะคะ เป็นพิเศษนะ ช่องทางออนไลน์ลูกค้าเลือกผู้ขายให้ดีนะเบนคิดว่าการบริการการดูแลใส่ใจลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่เบนดูแลลูกค้ามาตลอดนะคะ แล้วก็มีของสมนาคุณให้ที่สำคัญคือได้โปรดีด้วยได้ของแท้ที่สำคัญเลย แล้วก็ตอนนี้รู้สึกเข้าหน้าหนาวนะจริงๆเบนแนะนำเป็นเซ็ตคู่เนี้ยมันดีนะตรงที่ ลูกค้าได้ใช้ทั้งสูตรเซรั่มทั้งสูตรครีมควบคู่กันนะ ใช้เซรั่มก่อนแล้วก็ตามด้วยครีมนะคะ2กระปุก ได้เซตเนี้ยนะคะเซรั่ม1ครีม1อยู่ที่ 1,111 บาทบวกแถม3ชิ้นนะแล้วก็หรือลูกค้าที่ใช้เซรั่มอยู่แต่จริงๆแนะนำว่าตรงนี้มันจะตอบโจทย์ใช้ทั้งเช้าก่อนนอน หรือถ้าลูกค้ารอใช้เซรั่มอยู่ประจำก็เป็นเซรั่มก็ได้เซรั่ม2ขวด 1,111 บาท แล้วก็บวกของแถม3ชิ้นนะคะ เฉพาะในรอบนี้เป็นจัดแค่รอบเดียวนะคะ หรือจะเป็นสูตรครีม2กระปุกนะคะ 1,111 บาทจะส่งฟรีแล้วก็บอกของแถม3ชิ้น ลูกค้าสามารถเลือกเซตใดเซตหนึ่งหรือขวดเดียวอยู่ที่650 บาทจะส่งฟรีเบนลดราคาลงมาส่วนต่างเป็นเอากำไรน้อยนะ แล้วก็บวกของแถมให้ลูกค้าไปเป็นของสมนาคุณที่อุดหนุนกัน ก็อย่างตัวDr.JiLL Serumนะคะ ก็ มีสารสกัด growth factor สเต็มเซลล์แล้วก็ รางวัลระดับโลกหลายหลายหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีสารสกัดนะ ปลอดภัยผ่านอย.ที่จะแจ้งขนาด 30 ml ก็คือเราใช้เหมือนกันเนี่ย สินค้าทุกตัวมันต้องใช้จริงไม่ใช่สักแต่ขายของนะคะ แล้วก็เนื้อบางเบานะคะ ใช้เช้าเช้าก่อนนอน ผู้ชายผู้หญิงสามารถใช้ได้ลูกค้าที่มีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ อ่อนโยนต่อผิวที่เขาเรียกเซรั่มคุณหมอนะคะ แล้วก็ใช้เช้าก่อนนอนแต่ ตอนเนี้ยลูกค้าเวลาที่เรามีอายุขึ้นเริ่มขึ้นอ่ะ เราจะมีปัญหาเรื่องผิวแห้ง ผิวหย่อนคล้อย รูขุมขนนะคะ หรือว่าความไม่กระจ่างใส แล้วก็ผิวมันคอลลาเจนมันน้อยลงอ่ะ จึงจำเป็นต้องใช้ตัวที่มีเกี่ยวกับการสร้างกระตุ้นคอลลาเจน คือตัวกระปุกที่เป็นโนวอลิตินนะคะ เสริมสร้างการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ฟื้นฟูริ้วรอยตื้นขึ้นภายใน 28 วัน ริ้วรอยที่ลูกค้าลึกๆอ่ะมันจะช่วยตื้นขึ้น แล้วก็จ่างใสที่สำคัญคือ ไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ แล้วมันก็จะอิ่มฟูขึ้นทำให้ผิวลูกค้า เหมือนเคลือบผิวอะให้ลูกค้าผิวมัน กระชับมันเด้งฟูขึ้นอะจากที่ผิวมันโรยลา อันนี้เบนถึงแนะนำนะใช้ควบคู่กันมันจะ work นะคะ
ผู้ใช้จริงพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าเห็นผล
ก็เป็นโปรที่เบนแนะนำอะ
พอได้ลองใช้รู้สึกชอบมาก
ใช้คู่กันไปเลย 1,111 บาท
เนื้อครีมมันบางเบามากทาปุ๊บ
คุ้มอะ ที่เบนจัดพิเศษให้นะในรอบนี้
ไม่ทิ้งความเหนียวไว้
ขนาด 30 ml สินค้าทุกตัวปลอดภัยผ่านอย.
พี่ใช้มาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะรู้สึกได้เลยว่าริ้วรอยเล็กๆมันดูจางลงจริงๆและที่ชอบอีกอย่างเลยก็คือผิวมันดูแน่นขึ้นแล้วก็อิ่มน้ำแต่งหน้าง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะพี่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นพี่ชอบครีมตัวนี้มากๆใช้แล้วรู้สึกว่าริ้วรอยเล็กๆจางลง
มีเลขที่จดแจ้งนะคะ แล้วก็วันเดือนปีผลิตชัดเจนนะเพราะว่าเบนแนะนำไม่ใช่แค่ ค่ะสักแต่ขายของอันนี้เป็นพูดจริงๆอะ บางคนนะ ชอบดูรูปภาพไปกดซื้อมาบางทีเจอสินค้าไม่ตรงปกเจอของปลอมเจอโกงเจออะไรต่างๆมันไม่คุ้มเลยอะ เราต้องมีความใจเย็นแล้วก็
หน้าพี่สีฟูมากขึ้นใช้แล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะรู้สึกกล้ายิ้มกล้าหัวเราะมากขึ้นอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะคะ
ในการเลือกผู้ขายนี่คือสิ่งสำคัญที่เบนจะย้ำเลย อย่างที่หนึ่งคือจริงๆเบนสั่งกิฟมาอยากจะแถมลูกค้านะคะ เดี๋ยวเบนมีสินค้าลูก ให้เลือก แต่มีข้อแม้ว่าห้ามเลือกซ้ำกันถ้าสมมติถ้าเลือกเข็มกลัดก็เลือก1ชิ้นนะคะ เลือกอย่างละชิ้นหลังชิ้นแต่ห้ามเลือกสินค้ารายการเดียวซ้ำกัน อันนี้จะเป็นแบบมีเพชร เห็นไหมลูกค้าสวยไหม นี่ นะคะ นี่นะคะ หรือจะเป็นครีมทาผิวยูสลีนขนาด 20 ml อันนี้ผิวบอบบาง นะคะ อันนี้คือผิวแห้งมาก มันจะมี2สูตรใน 20 ml หรือจะเป็นกระเป๋าช้าง อันนี้จะค้าลายไปให้ แต่ลูกค้าสามารถเลือก 3 ชิ้นได้ในรอบนี้ แล้วก็เน็กไทผ้าพันคอ จะบอกว่า work มาก มันใช้งานง่ายนะคะ หรือจะเป็นแผ่นมาร์คชีต อันนี้จะเป็นเครือเดียวกับ Dr.JiLL เลย แถม 1 แผ่นไปลองใช้ดูได้ เพราะว่าแผ่นหนึ่งก็100กว่าบาทนะคะ ลูกค้าไปลองใช้ดูได้ ก็โปรนี้เป็นโปรเป็นจัดทำพิเศษรอบเดียว จะมีที่นี่ที่เดียวโปรจึ้งนะคะ ลูกค้าลองเลือกดูอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นหลังจะชิ้นดูเองนะคะ แล้วก็ปรึกษาสั่งซื้อ Line benzzey23 นะคะ 084-669-7896 นะคะ สั่งซื้อช่องทางไลน์เท่านั้น แจ้งโอนจัดส่งเท่านั้นนะคะ ไม่มีระบบปลายทางกับขอบพระคุณค่ะ